สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำการไล่ยุงในบ้านเรือนของเรานะครับ ด้วยสมุนไพร ในครัวเรือนของเรานี่ครับที่หาได้ง่ายๆ มีกันทุกบ้านทุก ครัวเรือนนะครับด้วยวิธีง่ายนะครับคุณผู้ชมครับและไม่ยุ่งยาก คุณผู้ชมก็ทำได้เลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอของพ่อเพลินนะครับ พ่อเพลินขอคนละ1 Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีของพ่อเพลินด้วยนะครับ ไปเลยครับไปดูวิธีการไล่ยุงด้วยสมุนไพร กันเลยนะครับนี่นะครับคุณผู้ชมครับอุปกรณ์ที่เราจะ นำมาไล่ยุงในวันนี้ครับอย่างแรกก็จะมีตะไคร้นะครับ จะใช้เป็นตะไคร้หอมหรือว่าตะไคร้บ้าน ที่เราทำกับข้าวทุกวันก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่มีตะไคร้หอม เสร็จแล้วมะกรูดครับ เราจะใช้มะกรูดนี่นะครับ ในการไล่ยุง เพราะว่าผิวมะกรูดจะมีน้ำมันหอมระเหยอยู่ เวลายุงได้กลิ่น มันก็จะหนีไปเลยนะครับเสร็จแล้วนี่ครับ แมส เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำสมุนไพรไล่ยุงด้วยกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมครับ นี่นะครับตะไคร้ครับ เราจะทุบก่อนนะครับทุบให้กลิ่น ของสมุนไพร ในตะไคร้ออกมานะครับ ทำแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราจะทำการหั่น เป็นชิ้นแบบนี้ครับ มะกรูดครับ เราจะเอาแต่ เปลือกของมะกรูดนะครับ เพราะว่าเปลือกของมะกรูดจะมีน้ำมันหอมระเหยอยู่นะครับ ก็ปอกเอาครับ นี่ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เวลาเราบีบใช่ไหมครับ นี่เห็นไหมครับน้ำมันหอมระเหยก็จะออกมา จากผิวมะกรูดนั่นเองครับ แล้วเราจะมาใส่ในแมสนะครับ แมสนี่ให้เราตัดเลยนะครับ ตัดแบบนี้ครับ ส่วนตัวนี้เราออกนะครับ ตัวด้านใน ดึงออกครับ เสร็จแล้วเราก็นำสมุนไพรของเราใส่ลงไปเลยครับในแมส แบบนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็มัดปาก ให้แน่น เราก็ใช้ตรงนี้ครับ มัดเลยครับ ทำแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วอีกอันหนึ่งเราก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ ให้เราตัดแบบนี้ครับ นี่นะครับเป็นวิธีง่ายๆคุณผู้ชมก็สามารถทำได้เลยครับสูตรนี้ครับ เป็นวิธีการไล่ยุงด้วยสมุนไพรบ้านๆของเรา นั่นก็คือ มะกรูดกับตะไคร้นั่นเองครับเสร็จแล้วเราก็นำไปแขวนตรงพัดลม หรือว่าตรงจุดต่างๆเพียงเท่านี้ กลิ่นของมะกรูดแล้วก็ตะไคร้ ก็จะออกมานะครับเวลายุงได้กลิ่นมันก็จะหนีไปเลยครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ พัดลมแบบนี้เราก็ แขวนไว้เลยนะครับเวลาเราเปิดพัดลมใช่ไหมของตะไคร้แล้วก็มะกรูดมันก็จะออกมานะครับ เวลายุงได้กลิ่น ตรงนี้ครับ มันก็จะหนีไปเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับเราก็มาแขวนตามตู้แบบนี้ครับตามมุมตามอับเพียงเท่านี้ ยุงก็จะไม่มารบกวนบ้านเรือนเราอีก แน่นอนครับนี่นะครับเป็นวิธีง่ายๆนะครับคุณผู้ชมก็สามารถ ทำได้เลยนะครับสมุนไพรบ้านๆของเรา สามารถนำมา ไล่ยุงได้ด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับในการไล่ยุงด้วยสมุนไพรในครัวเรือนของเราในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ